เฮ้ สวัสดีทุกคน ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือต้อนรับนะ วันนี้ฉันจะมานำเสนอภาพวาด โอ้อย่าเพิ่งทำหน้าเซ็งสิ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงประเทศกรีซ ที่นี่นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว เขายังมีภาพวาดที่น่าทึ่งอีกนะ ฉันกำลังพูดถึงงานจิตรกรรมของชาวกรีกโบราณอยู่ มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,100 ปีก่อนคริสตศักราช ชาวกรีกโบราณนิยมวาดภาพตกแต่งเครื่องปั้นดินเผา มีลักษณะเป็นสองมิติ นอกจากนี้พวกเขายังสร้างสรรค์งานจิตรกรรมที่ประดับด้วยหินสี หรือกระเบื้องเคลือบ ซึ่งเรียกมันว่าโมเสกนั่นเอง ส่วนภาพที่ทุกคนกำลังดูอยู่นั้นมันมีชื่อว่า ภาพชัยชนะของอเล็กซานเดอร์ ไปดูที่ต่อไปกันต่อดีกว่า คุณรู้จักที่นี่ไหม ที่นี่คืออิตาลี ฉันกำลังจะพาคุณไปดูภาพวาดของชาวโรมัน มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช ชาวโรมันมีการพัฒนาภาพวาดเป็นแบบอย่างของโรมันเอง โดยการเขียนภาพเป็น3มิติแบบทัศนียภาพ มีการใช้แสงเงา และแสดงลักษณะทางกายวิภาคของร่างกายมนุษย์อย่างงดงาม นิยมเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาวน้ำปูน ส่วนภาพที่คุณกำลังดูอยู่นี้คือภาพเหมือนของเบเกอร์และภรรยา เป็นงานจิตรกรรมฝาผนังที่เมืองปอมเปอี ในประเทศอิตาลี ภาพนี้แสดงสัดส่วนและแสงเงาที่ชัดเจนเหมือนจริง พวกคุณรู้จักเธอคนนี้ไหม เธอมีนามว่าโมนาลิซา ภาพเขียนโมนาลิซาเป็นภาพแสดงรอยยิ้มที่เป็นปริศนา เป็นฝีมือการวาดของเลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นงานจิตรกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา เกิดขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 17 มีการนำเอาแบบอย่างของศิลปะกรีกและโรมันมาปรับปรุงใหม่ มุ่งเน้นการสร้างงานศิลปะเพื่อศิลปะมากกว่าเพื่อคริสตศาสนา จึงมีการศึกษาค้นคว้าทฤษฎี หลักการ และเทคนิคทางศิลปะขึ้นมาใหม่เช่น หลักองค์ประกอบศิลป์ หลักกายวิภาค และหลักการเขียนทัศนียภาพเป็นต้น ต่อไปเราไปดูงานจิตรกรรมสมัยใหม่กัน มันเริ่มขึ้นในประเทศฝรั่งเศสเมื่อปลายศตวรรษที่ 18 ในยุคนี้มีการถ่ายทอดผลงานออกมาใน2ลักษณะ คือ 1. สิ่งที่คุณกำลังดูอยู่นี้เรียกว่าการถ่ายทอดรูปแบบเหมือนจริง เป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่คำนึงถึงความเป็นจริงตามธรรมชาติ ผู้ชมงานส่วนมากสามารถเข้าถึงคุณค่า และรับรู้ความงามได้ง่าย เพราะมีลักษณะที่เหมือนจริง ทั้งรูปร่าง รูปทรง แสงเงา สี ซึ่งทำให้ดูแล้วเข้าใจง่าย เกิดความรู้สึกประทับใจ ภาพที่คุณเห็นนี้คือภาพแม่พระนั่งบัลลังก์ ผลงานศิลปะแบบเหมือนจริงของราฟาเอล ราตรีประดับดาว คุณเคยเห็นภาพนี้ไหม ผลงานจิตรกรรมสีน้ำมันบนผ้าใบของฟินเซนต์ ฟานก๊อก ภาพนี้ศิลปินตัดทอนรูปทรงออกไป แต่นำเสนอภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนที่งดงามด้วยแสงจันทร์และแสงจากดวงดาว ใช่แล้ว ฉันกำลังพูดถึงการถ่ายทอดผลงานศิลปะรูปแบบตัดทอน มันคือการสร้างสรรค์งานศิลปะโดยคำนึงถึงรูปแบบและความเป็นจริงตามธรรมชาติให้น้อยลง แต่ให้ความสำคัญกับอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินมากขึ้น โดยการตัดทอนธรรมชาติให้เหลือเพียงเค้าโครง หรือเหลือเฉพาะสิ่งที่เป็นจุดสนใจ หรือจุดเน้น เพื่อสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกจากภายในของศิลปินเท่านั้น ดูคลิปกันมาขนาดนี้แล้ว พวกคุณเกิดแรงบันดาลใจที่จะวาดรูปกันหรือยังล่ะ ส่วนตัวฉันพร้อมที่จะวาดแล้ว ถ้างั้นขอตัวไปวาดก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี